สวัสดีครับ ตอนนี้ดูบรรยากาศข้างทางนะครับ
สถานการณ์นะครับดูนะครับเอฟ
น้ำท่วมเต็มเลยนะครับเนาะ
ซีดู
ซ้ายขวา
น้ำนะครับ เอฟ ซี นู่นนะครับผมสถานการณ์นะครับนู่นบ้านนะครับผมเถียงนานะครับนู่นนู่น เอฟ ซีนู่น
อันนี้มันใช่ทะเลนะครับ
เหมือนทะเล
เหมือนทะเลเนาะตอนนี้
เหมือนทะเลเลยครับ นู่นคือเป็นเถียงนานะครับนู่น เอฟ ซี นู่นนะครับผม
ท่วมสูงมากเลยนะ
สารคามมีทะเลนะครับตอนนี้
ราคามีทะเลนะครับผม
นี่รถลุงนะครับอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยรถลุง
ลดลงนะครับผมนานๆกันรถพี่นาทีนะครับนู่นนะครับ นี่เถียงนานะครับผม
ส่วนน้องใบบุญก็จอดนะครับ เข้ามาไม่ได้
เข้ามาไม่ได้นะครับเราไปบุจอดอยู่เซเว่นนะครับ ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับผม เดี๋ยววันนี้โจ้จะลุยแล้วนะครับ เอฟ ซี ให้กำลังใจโจ้ด้วยนะครับวันนี้นะครับผม
โอ
สาย้เปียกครับสายลุยครับวันนี้
ถึงหลังคาเลยฝั่งซ้ายนี่
ท่วมหลังคาเลยครับ เอฟ ซี นี่นะครับผม
ดูนะครับ
นานะครับผมเถียงนา
เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ปีหกสี่นี้
ส่วนไฟน้ำท่วมนะครับให้กำลังใจนะครับ เอฟ ซีนะครับ
ดูบรรยากาศนะครับ
ดับน้ำนะครับผมให้กำลังใจนะครับใส่ความน้ำท่วมครับ
ดูครับ เหลือแต่หลังคานะครับ
เลยแต่หลังคานะครับ เอฟ ซี นะครับนู่นนะครับ
ลุงก็ชะลอดูเนาะ ดูน้ำนะครับลุง
นะครับสลอดูน้ำนะครับนี่นะครับ เหลือแต่หลังคานะครับ เอฟ ซี
ไม่ใช่แค่น้ำท่วมอย่างเดียวนะครับส่งผลกระทบถึงไฟฟ้าด้วยนะครับไฟฟ้า
ข้าว ไฟฟ้า
ไฟฟ้าด้วย
ก็
นะ
นะครับผม
ใช่ ก็ไฟก็ต้องตัดไปนะครับผม
ไม่ต้องตัดนะครับผม
ก็อยู่ลำบากมากเลย
ข้าวนี่เรียบร้อยเลยข้าว
ไม่
ข้าวเรียบร้อยเลยนะครับผม นาข้าวเนี่ยนะครับผม
ไม่ต้องพูดถึงนาข้าวเลยทีเดียว
ข้าวคือเน่านะครับ เน่า เน่า เน่าแน่นอน ถ้าน้ำขังแบบนี้ อันนี้เราอยู่ที่สารคามนะครับสารคาม
โอ้ เป็นบ้านเป็นบ้าน กลางนะครับ
อันนี้เป็นฟาร์มปลาเนาะ
นี่เป็นฟาร์มปลา
ก็อีกเดียวก็
อ๋อ นี่นะครับ
จะหลุดไปแล้วนะปลา
กำลังหาแค่แหล่แค่แหล่ ภาษาไทยเขาเอ่นยังวะ
มุงปลาครับ
<laughs> มุงฟ้า มุงฟ้า นี่ครับ กั้นปลาไว้เนาะ
กันปลาไว้กันปลาไว้
กั้นปลาไว้นะครับ เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับเนี่ย
นะครับ
ถนนก็แคบนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ไม่ท่วมนะฝั่งนี้ฝั่งนี้ข้าวมี
ส่วนมะละกอแถวนี้นะ
ข้างกันแข็งแรงเนาะ
แคบแคบ
แคบนะครับแคบนะครับผม นู่นนะครับผมขบวนเราอยู่ด้านหลังนะครับผมน้ำนะครับผมก็คือ นะครับแคบนะครับผม
นี่ครับบรรยากาศนะครับฝั่งนี้ไม่ไม่ท่วมนะครับ นาข้าวนาข้าว เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยนะครับ
น่าจะลึกด้วยเนาะดูจากสภาพแล้วเพราะว่าถนนถนนสูง
กดไลค์กดแชร์ติดตามคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ ไปน้ำท่วมนะครับ มาทำบุญ หาปลากันนะครับนี่นะครับผม
อ๋อหาปลาปะเนี่ย
หาปลาหาปลากินบิดหาปลา กินบิดหาปลากันนะครับอีกทีนะครับ ให้กำลังใจเราด้วยนะครับไปน้ำท่วมนะครับอีกที นะครับกดกระดิ่งนะครับด้านหน้าก็เป็นรถลุงนะครับ
บ้านห้วยชัน
ต้นข้าวนะครับผมต้นข้าวนี่นะครับ ท่วมถึงข้าวเลยครับน้ำ
บ้านห้วยชัน
สั่นนะครับมาสั่น
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ
การภาพสุดนะครับ กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับ
เรารายงานอยู่บนรถนะครับเรายังไม่ถึงที่หมาย
นี่เป็นที่หมายนะครับ ถึงที่หมายนะครับ
นี่ครับก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางนะครับ คาดว่าน่าจะใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้ว
ก็จะถึงแล้วนะครับ
ลุงพลก็ชะลอดูเรื่อยๆนะ เพราะว่าเห็น
รอดูไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี นะครับผม
เห็นน้ำ
ระดับน้ำนะครับ
เมื่อกี้ขี่ผ่านวัดนะครับ วัดก็ น้ำท่วมนะครับ มีวัดหนึ่งนะครับซ้ายมือ
ซ้ายมือนะครับ นะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับเนี่ย เอฟ ซี นะครับผม นี่นะครับ เรื่องของนาข้าวนะครับน้ำท่วมเลยนะครับ เอฟ ซี
นี่ครับคาราวานสายบุญของเรา
นี่นะครับเป็นสายบุญนะครับ ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมให้กำลังใจพวกเราทำท่วมนะครับ เอฟ ซี นะครับ ใกล้จะถึงแล้ว มีทางคับแคบนะครับมีทางคับแคบนะครับ การการการ
โอ้นี่เป็นศูนย์อพยพชั่วคราวนะครับ
ตามไปนะครับอีกที
ถนนก็ถือว่าแคบนะครับ แคบแต่เราก็ไปได้นะครับ
แคบนะครับผม แคบนะครับ แคบนะครับนี้นะครับผมระดับน้ำนะครับ ให้กำลังใจพวกไฟน้ำท่วมไม่ให้กำลังใจพวกยูทูบเบอร์ครับ เป็นคนสาวทุกท่านนะครับที่เข้ามา ดูด้วยกันนะครับอีกทีนะครับผม สถานการณ์นะครับนะครับนะครับผมสถานการณ์น้ำนะครับ
โอเคนะครับบรรยากาศประมาณนี้ก่อนนะครับ มีอะไรอัปเดตเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ